ระเนระนาดเลยครับผมผมยังยืนได้อยู่ผมยังยืนได้อยู่ครับมีที่ว่างสำหรับผมยังมีที่ว่างสำหรับคนอย่างผมอยู่เฮ้ยปล่อยผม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 
Okay.
เกม MOBA สุดเร้าใจส่งตรงสู่มือถือคุณ เล่นแบบ tag team หักเหลี่ยมกับเพื่อน หรือจะเล่นกับบอทก็ได้ Destiny of Throne เล่นได้ทั้ง iOS และ Android
เอาล่ะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลย
มาถึงเอาป้อมล่างก่อนเลย แป๊บเดียวแหก
เฮ้ยมีคนอยู่ในป่าวะเฮ้ยยังไง ยังไงโอ้โห skill หนึ่งปรับมาใหม่ครับไกลมากครับผมนะฮะความรู้สึก นะรู้สึกว่าไกลมากๆเลยดูดิ
สองอ่ะสองสองสอง
อะไรสองครับ
บนสองบนสอง
โอเคก็อยู่กับผมใน Hon the series CM นะฮะเปิดคลิปช้านิดนึงฮะไปเข้าห้องน้ำมาปวดท้องมากเลยจังหวะนี้
ปิดโล่ด้วยปิดโล่ด้วยปิดโล่ด้วย
อ่า ก็ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ฮุกกี้นายอนนะฮะ
nice จำสดๆโลรีมานา
น้องเต๋าไม่ได้มา โบ
เต่า น้องเต่าผักร้อนนะฮะ
นะครับผม skill ผมบอกเลยว่ายัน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 นู่นอะโคตรไกลอะปรับมาใหม่แรงไกลมากเลยจริงๆนะครับผมก็ฮีโร่ก็เท่าที่เห็นเลยแล้วกันนะ
เปิดเพลงก่อนนะ
จังหวะนี้ขอเล่นไปก่อนนะยังไม่ได้อธิบายแล้วกันนะฮะ นี่ไงครับผมดันสู้เลยครับผมแล้วยิงครับผม ยิงเลยไอ้บอยปกรณ์
ตีไปตีไปตีไปเดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
อ่าไอ้บอยปกรณ์นะผม
skill สวยจัง
อ่า skill สวยจังเลย หน้ายักษ์
หน้ายา
หน้ายักษ์ด้วยนะ
หน้ายา
อ่า ปิดเสียงยอนในเกมก่อนนะ
ลืมไป
เฮ้ยมันมันจะมีคนอ้อม อ่ามันเล่นท่าเล่นท่ายาก
สิอย่าเพิ่งเปิดเพลงดังนะอาทิตย์อยู่
อ่าอย่าเพิ่งเปิดเพลงดังนะอัดคลิปอยู่นะ เป็นงานด้วยนะครับผม
เออเดี๋ยวแม่งมึงก็ไม่นั่งตัดอีก
นี่ยิงยิงตอดยิงตอดนะครับผม
เอ้ยค้างติดคลิป
มันก็ตีคลิปให้ตายเดี๋ยวเพื่อน โอเคตอนนี้เลเวลสามกันแล้วนะครับผมยอนมึง skill อัดมันหน่อยป่ะข่มขู่มันหน่อยป่ะเออข่มขู่มันหน่อยป่ะข่มขู่มันหน่อยป่ะ
ลาไป ลาไป
เอาหน่อยวะ
อ่า
เออ
มานามีเยอะแยะนะครับผม
ไอ้กูได้บัตรชลีละเยี่ยม
นี่ไงนี่ไงโอ้โหยันในป้อมอ่ะบอกเลยออกบัตรชาลิตด้วยนะ มันต้องยุคนี้มันยุคของบัตรชาลิตกันแล้วนะครับผม
บัตร
เดี๋ยวมันต้องออก
บัตรฟรีได้ปะ
ได้เดี๋ยว ออกอันนี้มาก่อนนะ
เฮ้ย
เอา welcome to new bird motherfucker
อย่างเข้มแวะหลบ
เรามันฟักเลย
แวะหลบ
นา
นะครับผม ตอนนี้ ทีมผมนำไปหนึ่งตัวแล้วไอ้ยอน
แหว
เฮ้ยเปเอ้ยเอาเอาได้ไหมถ้ากู skill
ถ้ามึง skill โดนอ่ะ
โดนปะวะ
หลอนเนี่ยยังหลอนอยู่เลยเนี่ย
skill กูมันไกลอยู่แล้วเพื่อน
กูโดนก็ตายละ
เห็นอยู่เลย
skill กูมันไกลอยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วงว่าจะโดนเปล่า
มุมนี้เลยจำได้เลย
นะ
ว่าวคู่สุดท้าย
เฮ้ยว่ามันไกลเกินกูจะเอื้อมอ่ะตาเฮ้ยแล้วไงแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วไงแล้วไงแล้วยังไงแล้วยังไงป้อมยิงทีนึงครับผมนะฮะจัดว่าเจ็บอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยเจ เอ้ย แล้วไงใครแคร์ ห้าร้อยพอไหม
ขอซื้อบัตรชาลิสก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้ได้แล้วครับผม อ่า ห้าร้อยพอไหมไปกลับนครชัยแอร์
ใช้แอร์อ่า
อ่า
อ่า
มาครับมานาเยอะมากครับแล้วบู โอ้ยเอ้
อุ้ย
ย
เอาละฮะ
จัดว่าเจ็บอยู่นะครับผมมาครับดันป้อมดันป้อม
ทำไงฮะ
ตอดป้อมไปเรื่อยตอดป้อมไปเรื่อย
ดันบ้าน ดันบ้านอ้ามีดึงคุ้งดึงคีป
ตอดป้อมไปเรื่อยนะมีการ
นะฮะจัดให้ฮะ
มีดึงคลิปเข้าไปในป่านะครับป้ายครับผมมาแล้วเฮ้ยถล่มคลิปมันถล่มคลิปมัน
เฮ้ยไม่เอาเจเอานี่ก่อนอะไรเนี่ย
นี่ไง นี่ไงไม่สนใจกูไม่สนใจจะเอาคลิปสวยย้อนสวย อ่าสวยมากเพื่อนตีป้อม ตีป้อม ตีป้อมครับเอาให้แตกครับผมเอาให้แตก ตี ย้อนสู้เพื่อนย้อนโอ้โหย้อนหมดเลยใครวับมาครับผมอ่าเป็นพี่บอยปกรณ์นั่นเองนะวับมา
เดี๋ยวออกทางแป๊บนึง
บอยปกรณ์นะเฮ้ยศัตรูกำลังมาเลนล่างอย่างนี้ไม่ค่อยดีป่ะวะตัวอะไรวะ
เฮ้ยคอร์เต็ดว่ะ
ขอรับเต็ดดีไซเบิลนะครับผม ให้ให้เรามายืนรับมันดิมายืนรับมันดิ เฮ้ยเสกมาตรงไหน
ปะ กินแล้วแบบสายย่อปะกินแล้วแบบสายย่อปะ
ไปครับ สายย่อสายโยกสายโยกโยกย้าย
ไปไปกลาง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 
เฮ้ยไม่ตัวกูมันวิ่งกลับวะงง เมื่อกี้งงเลยตัวอยู่ดีแบบงึกงึกงักงักนะครับผม ไปครับโยกมากลางครับผมสายโยกสายโยกมาแล้ว
เบสกด skill สามตั้งแต่อยู่บ้านก็ได้นะจริงอ่ะ
เฮ้ยตัวทำไมเป็นเงี้ย ทำไมมันเออเออเงี้ย
แต่วะ เบสกด skill สามนี่
มาครับผม สายโยกโยกกับป้อมโยกกับป้อม กดกันป้อมแม่งเลย สายโยก
อุ้ยคอร์เต็ด
สายโยก สายโยก เต
มาเก็บด้วยมาเก็บด้วยเดี๋ยวยิงแทงให้
นะครับผม สายดันป้อมมาเองครับ เราเล่นผีเล่นผีต้องมีการดันป้อมนะครับผม ไปครับยาวๆชิคกดาวโยครับจังหวะนี้ยาวๆครับผม
อ่า
มาฮะ เฮ้ยทำไมวอลแลกเลือดน้อยจังเลยสวนนะผม skill สวนไปจังหวะนี้ลาโอ้โหลาเลือกแทบมิดรอดเลือกแทบมิดรอดนะครับผมเฮ้ยมันจะ stun มันจะ stun
ตัวเก็บ damage ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงครับ skill สวนไปจังหวะนี้เรียบร้อยไหมทีเดียวทีเดียวยังไง ยังไง
อ่าวอลเล็ตเรียบร้อยกลับเจ
ชิบหายแล้ว นี่ไงครับผม skill ไปแล้วไม่โดนใครเลยทั้งนั้นนะฮะสวยย้อนเออ
เอา
ไม่มึงตายครับเพื่อน นะฮะ ตายไปสอง
ไอ้ล่างล่างมันดันว่ะ
ล่วงกันละเนระนาดเลยครับทีมผมฮะ เฮ้ยเฮ้ยมันยังมาว่ะมันยังตามว่ะ ดีดีเวลเลอร์ดีเวลเลอร์ทำไมรู้สึกว่าการบังคับมันเพี้ยนเพี้ยนยังไงไม่รู้วะแบบ ชอบโยกยึกยักยึกยัก อ่ะจุกกู้จุกกู้ยังไงไม่รู้ เราจะไปเลนไหนต่อ รู้สึกว่าเราต้องหวาดอะไรนิดนึงนะฮะผม จังหวะที่เราจะไปออกันเนี่ย
ดันไม่ขึ้นแล้วตอนเนี้ย
ดันไม่ขึ้นแล้วฮะไม่รู้จะไปเลนไหนไปล่างดีกว่านะครับผมเฮ้ย Regen Regeneration ตอนนี้ผมยังไม่เลเวลหกเลยนะฮะ ซึ่งทีมเขา บนบนเยอะบนไปหมดเลยมั้ง
โอ้โห ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับคุณเจ
ครับผมไม่เป็นไรครับผม
ข้อมูลคุณนี่ ถ้าผมไม่มี ถ้าผมไม่มีข้อมูลคุณเจนี่ผมตายไปแล้วป่านเนี้ย
แน่นอน นะครับ นี่ยังไงครับผม
สุดยอดไปเลยครับผม
นะครับ ตันป้อมครับผมโอเค
เบสมาทีก็ได้เบส
นะฮะพี่ฮุกกี้ยังทำตัวหน้าเด้าอยู่ที่เลนบน
ฮะ
นะ
อะไรนะ
ทำไมต้องมาทำไมต้องมาว่าทำไมต้องสำคัญ เอ้ยเอ้ย
ยัง
กูเปิดผีเลยนะยอนเปิดผีเลยนะ
เออเปิดผีดิ
มาครับเปิดผีเปิดผีกัดป้อมกัดป้อมด้วยความรุนแรงรุนแรง
Without without
ทำไมเขาชิวจังวะเขาร้องพงร้องเพลงอยู่ข้างบนนะฮะ ไม่สนใจไม่สนใจ
อุ้ย
ดันป้อม
กดผิดโอ้โถ
ดันป้อมเฮ้ยไอยอนระวัง
กดผิดปุ่มก็ว่าทำไมวินวอลไม่ติดสักทีวะเรื่องมันจะเด้งกลับมา
นี่ไงเป่า skill ไป
เชี่ยกดผิดปุ่ม
ไม่สนใจ เฮ้ยมันหามันหามันหาลายมันหาลายมันหาลายระวังมันหาลายมันหาลายตี
กดจะเด้งกดไม่ติด
ขอไลน์ได้ป่ะขอไลน์ได้ป่ะ
ป้อม ตีป้อม ตีป้อมครับตีป้อมแตกเรียบร้อย
เฮ้ย
นะครับผม
เฮ้ย
กลับก็ได้
เฮ้ยยอนกลัวเหรอวะเรา
เฮ้ย เอาเรื่อง
ไปบนไปบนไปช่วยบนก่อนบน
ไม่มีวาบกูไม่มีวาบเพื่อนกูไม่มีวาบ
โดนรัวๆเลย
ไปแล้วครับผมสามวีหนึ่งนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ กลัวไม่เป็นไรแต่ไม่รู้ว่าทีมเราอ่ะคนอื่นเขาจะเป็นไรไหมนะฮะ โอเคมาออกดีมานามาเลยครับผมจังหวะนี้
ไปไปไล่ไปไล่ไปนะย้อน
รองเท้าไม่เอารองเท้าไม่ต้อง เดี๋ยวของจะเสีย วิ่งข้ามเลนไปบนต่อนะฮะโยกเลนชิกดาวโย ยังไงฮะเลนบน ไปยังไงครับสแควปติแฮปมาครับพี่ฮุกกี้ฮุกยังไง ยังไงครับ
พี่วิ่งก่อนนะวิ่งก่อน
โชว์เฟี้ยวโชว์เฟี้ยวโชว์ข้าวเหนียวติดฟัน นะครับ
เฮ้ย
นะฮะมีวอร์ดนิดนึงครับผมมีการปักวอร์ดนิดนึงนะฮะ
อะไรของเขาวะ
มา
ไม่มึงอ่ะ พี่มึงอะไร
<laughs> มึงอะอะไร
ติดรถไม่เข้า
แหม
อย่างเงี้ยแกยังแข็งแกร่ง
ตีป้อมครับ ตีป้อมครับ
เป็นปาร์ตี้แข็งแกร่ง
เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย
พอจะแข็งแกร่ง
อ่า
ไอพี่ตาหน้าพา
เป็น
พาพี่อะพาผมอแบบแบบลงแบบเวลหนึ่งเลยได้ป่ะพี่
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะ
มันมี creeper ละ
อ๋อ
เมื่อก่อนจะมี creeper ไงต้นไม้อ่ะเล่นต้นไม้มัน
นี่ไง skill ไปเอ้ยมีการบวกจังหวะบวกจังหวะบวก
ลาไม่มีเกิดนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โหเจ้าโอ้ทีมเราล้มกันระเนระนาดเลยยังไงครับผมยังไงครับผม ยังไงครับผมทีมผมระเนระนาดเลยครับผมผมยังยืนได้อยู่ผมยังยืนได้อยู่ครับมีที่ว่างสำหรับผมยังมีที่ว่างสำหรับคนอย่างผมอยู่เฮ้ยปล่อยผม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 เย้
เอาเรื่องจัง
ปล่อยผมปล่อยผม เอาเรื่องวะล่ะ Maser Gamer ครับผม
แต่ทีมเรานี่แม่งไม่ตายเลยใช่ไหมเนี่ย
คนใน stream ฮุกกี้ฝากกด Subscribe ด้วยครับผม
ยอดไปเลยครับเกม อัพคลิปล่าสุดกูนึกว่าเล่น Minecraft
นะครับ
ความทั้งวัน
นะครับผม
ไม่ครับไม่ครับ
The The Calling อะไรเนี่ย
เออเดอะเคอรี่อ่ะ
Minecraft ชัดๆ
เอ้ยไม่มีป้ายไม่มีการป้ายทั้งนั้นเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยแล้วกูอยู่ในนี้ได้ไงวะเนี่ย
กูไม่รู้กู skill เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยูกี้ what are you doing to school
เรียบร้อย
เอ้ย เอ้ย
ฝากแก้แค้นให้ข้าด้วย
กูไม่มี mana อะไรทั้งสิ้น เอ้ย
โอ้ดูดิ
เอ้ย
โคตรปีเลย
เอ้ย
โคตรปีเลย
เออ ไปแล้วครับผม ชิคกระด้าวยาวตังสามพันออกอะไรดี
เบสปล่อยวอลแหลกล่างไง
เซ็ง
ยอน ตังสามพันซื้ออะไรดี
ออก ออกออกกระจกเลย
เบอร์วอลแหลกคองได้ปะ หนึ่งหนึ่งคองไหม
เออเอาคองเหรอน่ะ
วอลแหลก
ไปครับรองเท้าม้าก่อนปะ
เฮ้ย
วอลแหลกคอง
รองเท้า รองเท้าจำเป็นป่ะวะสำหรับตัวเฮียนะ ยอน
จำเป็นอยู่นะเดี๋ยวค่อยทาวาร์ปก็ได้ถ้าเกม
เฮ้ยขอคลิปล่างได้ปะวะได้จะได้
อ่า
มาดิมาดิ
นี่ละเอ้ยได้นี่ละ
กระจกครับผมมาครับกระจก กระจกมันกระจอกมันกระจอกมันกระจกนะฮะ
เบสปล่อยวอลแหลกได้ปะ
ได้ละ
โอเคผมเลือกที่จะออกเป็นรองเท้านี่ก่อนเลยนะฮะ
อ๋อปล่อยไปไหนวะ อ๋ออยู่
อ๋อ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 
มาครับ แล้วก็ออกมาเป็นกระจก
อ๋อไม่เห็นนะ
อ๋อเท่านั้นอ๋อเท่า
กระจกอยู่ไหนครับโอเคได้กระจกเป็นที่เรียบร้อยครับผม
มาสักทีเถอะกระจก
มามาแล้วอีเวน
เฮ้ยมันสู้อ่ะมันสู้อ่ะไปเลยดีกว่าพวกเรา
มามัน มันออสู้อ่ะเฮ้ยมันออสู้อ่ะพี่ว่าไงวะ
เอาไงอ่ะมีไฟมีไฟมีมีไฟหรือจบแล้ว
อ่า อย่าไปเกรงอย่าไปเกรง
วอลแหลกมาแล้วแบนมาแล้ววอลแหลก
มีดีไฟเออร์
กด skill สามแต่
ไป
อยู่อย่าไป
วอลแหลกเลย
ไป
เกรง
เบสเบสกด skill สามแต่วอลแหลกยาวเลย
ความไวเป็นของปีศาจพวกเราด้วย
บวก damage มันอะ
อ่า การดันไวเป็นเรื่องของปีศาจนะ
ทันมันเนี่ย
วอลแหลกอุบาทมากเลยอะตรงเลย
ครับผม อ่า ยิงแรงมาก เฮ้ยมันดันสู้อ่ะเฮ้ยมันเอาเรื่องเว้ย
เฮ้ย วอลแหลกวิ่งตามไม่ทัน
มันเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย
เร็ว
เร็ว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 มาเร็วเร็ว
เร็ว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 
เบสเบสมาไม่ทันอ่ะรอเบสมาแป๊บ
เร็วเร็วเพื่อนเพื่อน เร็วเร็วเอ้ย มาครับจังหวะนี้
ต้องรอแล้วนั้น
อ่ะป้อมอีสปอร์ตครับผม อ้าวรักษา position การยืน
พอมึงไม่แตกให้มันรู้ไป
รักษา position การยืนครับผมจังหวะนี้ skill ไป skill ไปเอ้ยป้อมป้อมก่อนตัวกูอยู่ไหนตัวกูอยู่ไกลจังเลย
ปกป้อมไปลูกปกป้อมไป
อ๋อ สอยป้อมไปไปไป
ป้อมไป ข้างบนเดินนะ
ค่อยๆไป อ่าอ่า ตีป้อมตีป้อมอันเดียวกันสิลูกตีป้อมอันเดียวกันสิลูกนะเจาะเข้ามาได้ไหมล่ะเจาะเข้ามาได้ไหมล่ะ
เฮ้ยโอ้ยเบส
ยังไงยังไงเอ้ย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 เข้ามาดิเอ้ย บวกเว้ยตัวกูอยู่ไหนเว้ย skill เว้ยมาเว้ยมาเว้ย มาเด้มาเด้ ยังไงยังไงล่ะยังไงล่ะ ยังไงล่ะมันยังไงแล้วเฮ้ยมันยังไงมันยังไง มาเด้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  มันยังไงแล้วเฮ้ยมันยังไงเออ
ไปก่อน
มันยังไง
ไปก่อน
เฮ้ยไอ้ โอ้โห
แข็งแกร่งพวกเราแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งแข็งแกร่งจริงๆ
แข็งแกร่ง ป้อมกลางป้อมกลาง เออตุยป้อมตุยป้อม
แข็งแกร่งมากๆ ตุ๋ยเลยเหรอ่ะพี่ตุ๋ยเลยเหรอ่ะโอ้โหสปิริตนักกีฬาอีสปอร์ตนะ
เลยดิ เออเราแข็งแกร่งอย่าไปกลัวดิ
สปิริตนะอย่าไปเกรงอย่าไปกลัวเลยนะ ดันไปเลยอย่าไปเกรงครับผม
โคตรแจ่ม
โอ้โหแบบ combo นี่มันโหดมากจริงๆนะคุณผู้ชม เสียงใครมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในเกมมายอนฮะ แบบตอนยิงอ่ะเสียงใครมันร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวะ กูแบบเสียวมากเลยนะ เฮ้ยมันจะกัดเฮ้ยมึงไม่ต้องกลัว
เฮ้ยอ๋อ
เดี๋ยวกูช่วยใบ้
เฮ้ย
กูช่วยใบ้อย่าไปกลัว
อะไรวะบวกกันไม่มีกูอีกแล้ว
โอ้โหอย่าไปอย่า
เซ็ง
เฮ้ย
ไปอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวไอ้เจ๊กูอยู่นี่
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัวกูอยู่ไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันอย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัวเพื่อน
เจ๊กูอยู่นี่ เดี๋ยวมึงคนเดียวไอ้เจ๊
โอ้โหอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่นู่นนี่ไง skill ไปอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
โอ้ ยทีมกราก
อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวครับเพื่อนๆครับอย่าไปกลัว
โอ้ยทีมกราก
เพื่อนๆอย่าไปกลัวครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าไปกลัว
หมดแล้วหนีแล้ว
กลับดีกว่าแบบทีมกากอะตายหมดเลยอะเซงอะ
โอ้ยทีมกราก
แย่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 
User disconnected from your channel.
<laughs>
เออ disconnect from this channel
อะไรวะ
<laughs>
ไปครับผม เมื่อกี้โดนเขาเปิดก่อนนะพี่เมื่อกี้แบบรู้เลยใครไม่มาบอกกับเขาอ่ะโหแย่มากนะนิสัย เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้
ทีมกราก
แย่มากครับ
นะครับ แย่มากครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่เจ
ใครใครวะ
ใช่ อ่า
เอาวะใช่ไหมแล้ววะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมวะ
ใช่ไหม
อ่ะรอฮิว
มาครับออครับ นี่ครับแข็งแกร่งมากครับผม
เบสเป็น skill สามมาแหลกเลยก็ได้ตั้งแต่ตรงนี้ ได้บวก damage มั้ง
รู้ รู้สึกว่าเขาจะไม่ฟังมึงเลยนะยอน
เออรู้สึกว่าจะเถียงนะ
<laughs> รู้สึกจะมีปัญหา
หาทางบ้านนิดหน่อย
อ่าเยส
ไม่แหวะหลบอ่าไม่เหม็นตัวไม่เหม็นเลยเป็นไงตัวไม่เหม็นเลย
โคตรเข้ม เฮ้ยมันจะทำอะไรอยู่ข้างๆป่า
แหวะหลบ
รอวอลแลก
มันตัดป่าหรือเปล่าเนี่ยตัดป่า
เอ้ย
เอ้ย
ยังไงครับ
จ๊ะเจ้า
ยังไงครับ
เอ้าแวร์ว่าว
นี่ไงครับผมยังไงครับมาสิครับมาสิครับผมจะกัดกัดก็ได้กัดก็กัดมาจะกัดก็กัดมา มา ใครก็ได้ประเทศไทยประเทศไทยใครก็ได้จังหวะนี้นะครับผม
ป้อมไปวะแรก
เฮ้ยกู
นะครับกูใบกูใบช่วยกูใบช่วยกูใบช่วยใบไปแล้วเพื่อนอย่าไปเกงอย่าไปเกงอย่าไปเกงอย่าไปเกรงเพื่อนตีป้อมตีป้อมตีป้อมก่อนเพื่อนตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหโอ้ยโอ้โหลายังไงอะมันรวยหัวคลายังไงครับมาดิครับผมมาดิครับมาดิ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 มามาดิเออมาดิ
ไป เจมดูตัวเองด้วย
อ่าแข็งแกร่งสุดๆนะฮะพวกเรานี่แบบบอกเลยว่าแข็งแกร่งสุดๆนะฮะ
โอ้ยโดนดู damage
นี่ไงใบแล้วใบแล้วพี่ใบแล้วใบแล้ว เอ้ยเอ้ย
ไม่โดนอ่ะ
เอ้ยยังไงยังไงยังไง นี่ไงครับผมนี่ไงครับผมนี่ไงครับผมนี่ยังไงครับผม
ไอ้ยังไงล่ะ
โอ้โหแข็งแกร่งสุดๆนะฮะ
เอ้ามีคนอ่อนแอว่ะอ่อนแอก็แพ้ไป
เฮ้ยอ่อนแอก็แพ้ไปนะฮะ คนอ่อนแอก็ต้องไปนอนเลียแผลตัวเองนะครับผม นะฮะ คำพูดคำจาครับผม <laughs> คำพูดคำจา
ข้างบนดิ แข็งแกร่งมาดิคนแข็งแกร่งต้องมาดิ
ไปเลยครับ นี่ไงครับผมคนแข็งแกร่งใบไปสามใบไปสี่แล้วยังไงดีครับผมแล้วยังไงดีครับผมนะฮะคนเราต้องมีจังหวะในหัวใจครับผมจังหวะมันต้องมีจังหวะต้องมี
ใครใครโดนแดกวะ
จังหวะต้องมีครับผมใบต่อครับผมยังไงครับผมมาเดครับผมผมจะ skill ไปเรื่อยๆไม่มีเมื่อยไม่มีเมื่อยไปเรื่อยๆไม่มีเอื่อยไม่มีเฉื่อยไม่มีเลื่อยอ่ะโยโย่ man โยโย่โยโย่ผีผี
เจเจวิ่งไปเจวิ่งไป
ผีกลัดผีกลัดอยู่
damage ติดลบ
ยอนยอนแทงป้อมให้กูหน่อยยอน ยอนเออเออมาเด้มาเด้โอ้โหถึงก็ต้อง concede กันเลยทีเดียวนะสิบเจ็ดนาทีเท่านั้นเอง
พวกเราคือผู้แข็งแกร่งกันสามคนว่ะ
แข็งแกร่งสุด
แข็งแกร่งเออ
ใช้ได้
ๆเฮ้ยเกมไม่พี่แม่งเกมนี้มันตายยังไงวะพี่ นะ แบบไม่รู้จริงๆอ่ะมันตายยังไงอ๋ออ๋อ
เฮ้ยออป่ะคลิปหน้าออป่ะ ออป่ะมา
อ๋อ โอเค
เออต้องมีคนเล่นฟินคนหนึ่งอ่ะนี่แน่
ก็จบไปแล้วฮะ สำหรับเกมแรก
เจมเพสทีมฟิน
โอเคส่วนคลิปนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
เถื่อนเดดลิฟ
Subscribe ที่ช่อง Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผม เย้ฮะส่วนคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
<laughs>